นายอีกแล้วเหรอ
คุณเชื่อในพรหมลิขิตของความรักหรือไม่
อ๋อ ครับ
มากินร้านพี่สาวฉันทุกวันแบบนี้ ฉันถามจริงไม่เบื่อเลยเหรอ
ไม่เบื่อหรอก เพราะเห็นหน้าคุณทุกวันไงล่ะ
บ้า
แค่เห็นหน้าคุณเนี่ยไม่ว่าจะกินอะไรผมไม่มีวันเบื่อหรอก
แล้ว วันนี้จะเอาอะไรดีอะ
เอาเหมือนเดิมก็ได้
อืม แล้วนี่นายยังเรียนอยู่เหรอ
อ๋อ ใช่ครับ ผมมากินที่นี่ก็บ่อยแล้ว แต่ยังไม่รู้จักชื่อคุณเลยนะ ชื่ออะไรอ๋อ
ฉันชื่อโมอ่ะ
ชื่อโม เธอมีแฟนยัง
เป็นเด็กเป็นเล็กมาถามแบบนี้ได้ยังไง
อืม ผมชื่ออาร์มนะ
อืม
โสดอยู่
อืม เอาเหมือนเดิมเลยใช่ปะ
ใช่ใช่เอาเหมือนเดิมเลย
นี่ นายกินอาหารก็แพงกินก็เยอะ พ่อแม่ก็ลำบากแย่เลยอะสิ
ไม่หรอก ผมมาหางานเสริมหลังเลิกเรียน ไม่ได้ไปขอตังค์พ่อแม่เขาใช้
หรอ คงจะเหนื่อยน่าดูเลยสินะ เรียนด้วยทำงานด้วย งั้นเอาอย่างนี้ดีไหม เดี๋ยวฉันเนี่ยอาสาไปส่งให้นายถึงบ้านเลย ส่งฟรีไม่คิดเงิน
มันจะดีหรอ บ้านผมเนี่ย มันอยู่ไกลนะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปสั่งอาหารให้นะ
โอเค
ถ้าเกิดว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาล่ะ คุณยังจะเชื่อพรหมลิขิตหรือไม่ หลังจากที่อาร์มกับโมได้รู้จักกัน ทั้งสองก็ได้คบกัน
อาม ห้องนี้เป็นไงบ้าง ชอบหรือเปล่า เวลาอามมาเรียนในเมือง จะได้ไม่ต้องเดินทางไกลไง
ก็ ชอบมากเลยครับ
งั้นเดี๋ยวฉันจะมาส่งกับข้าวให้ทุกวันเลยดีไหม อามจะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายไง
นั่งก่อนนะ อืมแล้ว โมจะมีอยู่กับผมไหม
บ้าน่ะ นี่เราเป็นแค่แฟนกันเองนะ ยังไม่ได้แต่งงานกันสักหน่อย อีกอย่างอามก็ยังเรียนอยู่ด้วย อายุก็ยังน้อย ฉันว่าพี่สาวฉันเนี่ยคงไม่ยอมให้ฉันออกมาอยู่ข้างนอกคนเดียวหรอก
อืม แต่ยังไงก็ ขอบคุณมากเลยนะที่ทำเพื่อผมอะ
อืม บ้าน่ะ พี่มีอะไรกินบ้างอะ
กลับมาแล้วเหรอนางตัวดี ไปไหนมาเนี่ยหายหัวไปทั้งวันเลยนะ
ไปหาน้องอาร์มมา
พี่ขอเตือนเลยนะเป็นผู้หญิงอะต้องรู้จักรักนวลสงวนตัว แกยังเด็กมากนะทำอะไรก็คิดดีๆ
พูดอะไรของพี่เนี่ย
จะคบกับใครอะก็ให้ดูนานๆนะ ผู้ชายสมัยนี้รู้หน้าไม่รู้ใจ อย่าไปหลงคารมหรือคำพูดหวานล้อมพวกนั้นล่ะ
รู้แล้วนะ ทายสิใครเอ่ย
ใครนะ ไหนดูซิ เอ๊ะ มีจะกล้าแกล้งอีกไหม
เอ้ยอย่านะ ดูหน่อยสิ สวยจัง คงจะแพงหน้าดูเลยสินะ
โม ก็เพราะว่าวันเนี้ย มันเป็นวันพิเศษไงล่ะ แล้วก็ เป็นวันเกิดของผมด้วย
แล้ว อธิษฐานหรือยังล่ะ
อธิษฐานแล้ว ผมอธิษฐานว่า ชาติเนี้ย ถ้าเป็นไปได้ ผมอยากจะขอรักคุณเพียงแค่คนเดียว แล้วถ้าผมเรียนจบ ผมมีงานทำอ่ะ ผมอ่ะ จะมาขอคุณแต่งงานนะ
ขอบคุณนะ อาม ฉันรักเธอนะ และฉันก็เชื่อใจเธอด้วย
โม อย่านะ
ฉันกลับก่อนนะ
ครับ
หลังจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ อาร์มก็ได้โทรไปบอกโมว่าอาจารย์ได้สั่งให้ตัวของเขาเองไปฝึกงานที่ต่างจังหวัด จนกระทั่ง
โม นี่โมเป็นอะไรอ่ะ อย่าบอกนะว่าแกท้องอ่ะ
ท้องเหรอ
แล้วนี่อาร์มรู้เรื่องหรือยัง
ทำไมพี่ต้องทำหน้าแบบนั้นด้วย ไม่ดีใจหรือไง อามบอกกับหนูว่าถ้าอามเรียนจบ อามจะมาขอหนูแต่งงาน
นี่โม การแต่งงานเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะแกรู้ไหม
หนูไม่สนใจหรอกนะ เด็กในท้องเนี้ยยังไงหนูก็จะเก็บไว้ หนูจะเป็นคนเลี้ยงดูเขาเอง
บ้าไปแล้ว นี่แกยังเด็กมากเลยนะ แกยังไม่พร้อมที่จะเป็นแม่คนหรอก มันจะทำลายอนาคตแกนะ
งั้นถ้าหนูเป็นแม่คน หนูก็โตพอในสายตาพี่แล้วใช่ไหม ขอแค่อาร์มรักหนูแค่คนเดียวอะ หนูก็ไม่สนใจอะไรทั้งนั้น
ถ้าอย่างนั้นอ่ะ แกก็เอาเรื่องนี้ไปบอกอางสิ ดูสิว่ามันจะพูดยังไง
ก็ตอนนั้น หนูไปหาอาร์มครั้งสุดท้ายก็เดือนที่แล้ว อาร์มบอกกับหนูว่า เขาไปฝึกงานก่อนที่เขาจะเรียนจบอะ
อะไรนะ มิน่าล่ะ งั้นแกเอาเรื่องนี้ไปบอกมันเลยนะ โม พี่ขอโทษนะ ที่พี่ไม่ได้บอกความจริงกับโม พี่อยากให้โมเห็นทุกสิ่งทุกอย่างด้วยตาตัวเอง โม
อาร์ม แกรีบไสหัวออกจากห้องฉันเดี๋ยวนี้เลยนะ
โม คือผม
ฉันท้อง แกก็ทำแบบนี้ได้ยังไง แกกล้าเอาผู้หญิงคนอื่นมานอนที่นี่ได้ยังไง ห้องเนี้ย ฉันเป็นคนเช่าให้แกนะอาม ไหนแกบอกว่า แกไปฝึกงานต่างจังหวัดไง
โม นี่คุณฟังผมก่อนนะ
ฉันไม่ฟัง ไหนแกบอกกับฉันว่าถ้าแกเรียนจบแกจะขอฉันแต่งงานไม่ใช่เหรอ แกยังจำคำมั่นสัญญาได้ไหม ว่าชาติเนี้ย แกจะรักฉันแค่คนเดียวอะ
โม ผมจะบอกอะไรให้นะ ความรักอ่ะ มันไม่จำเป็นต้องสมหวังเสมอไปหรอกนะ ในบัตรเนี่ย มีเงินอยู่20,000 บาท คุณไปเอาลูกของคุณออกซะ ส่วนรหัสบัตร คือวันเกิดของคุณ แล้ว ผมก็อยากให้คุณลืมความฝันลมๆแล้งๆของคุณซะ
อาม ทำไมแกถึงเป็นคนที่เลวได้ขนาดนี้ ถ้าเกิดว่าแกไม่รักฉัน แกจะมาหลอกฉันทำไมอ่ะ
เฮ้ยโมพอได้ละ ช่วยอะไรไม่ได้หรอกนะ แค่ให้คุณโง่เองอะ เอาบัตรนี่ไปแล้วก็เอาลูกออกซะ
อาม
โม โม โมทำอะไรอ่ะทำไมโมถึงทำแบบนี้
พี่ขวาน อามีผู้หญิงคนอื่น แล้วเขาสองคนก็กำลังจะแต่งงานกัน หนูไม่อยาก
ไม่ โมยังมีพี่นะ โมกลับบ้านกับพี่นะ พี่จะดูแลโมกับลูกเอง นะ
เธอมาที่นี่ทำไม
เธอใจเย็นก่อนนะ ฉันมีเรื่องจะ เล่าให้เธอฟัง
ถ้าเกิดว่าเธอมา แล้วเธอพูดเรื่องไร้สาระ ฉันตบเธอแน่
เธอฟังนี่ก่อนนะ
ยังไงก็ขอบใจแกมากเลยนะที่มาช่วยวันนี้
เออ ทำไมแกต้องทำแบบนี้กับแฟนแกด้วยเนี่ย แกทำแบบเนี้ยมันไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยหรอ
มันจำเป็นอะ เพราะว่า เราเป็นโรคมะเร็ง ระยะสุดท้าย ก็เลยต้องตัดไฟก่อนต้นลม
ฮะ แกพูดว่าอะไรนะ
จะมาย้ำอีกทำไมฮะ ก็บอกแล้วไงว่าเป็นโรคมะเร็งระยะสุดท้ายอ่ะ ฮัลโหลครับ
สวัสดีค่ะ คุณณัฐดลใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ผลตรวจของคุณณัฐดลออกแล้วนะคะ คุณณัฐดลตั้งใจฟังคุณหมอดีๆนะคะ ผลตรวจของคุณณัฐดลออกมาว่า คุณณัฐดลเป็นมะเร็งระยะที่4ค่ะ
อะไรเนี่ยหมอ มันไม่ใช่ใช่หมอ หมอ บอกผมสิว่ามันไม่ใช่เรื่องจริงอะ
คุณณัฐดลคะ คุณเป็นมะเร็งระยะที่4ค่ะ คุณณัฐดลคะ ฮัลโหลค่ะ ได้ยินคุณหมอไหมคะ ฮัลโหลค่ะ คุณณัฐดล ฮัลโหล
ฮัลโหลโม พอดีว่า อาจารย์เขาโทรมาบอกอะว่าให้ผมไปฝึกงานต่างจังหวัด ประมาณ1 เดือนอะ ช่วงนี้ก็ ไม่ได้อยู่ห้องนะ ครับ โถ่ ทำไมต้องเกิดเรื่องแบบนี้กับกูด้วยวะ
อย่านะ
ผมอธิษฐานว่า ชาติเนี้ย ถ้าเป็นไปได้ ผมอยากจะขอรักคุณเพียงแค่คนเดียว แล้ว เราก็คงอยู่ได้อีกไม่นานแล้วหรอก ตอนนี้ โมเขาก็ท้องด้วย เราไม่อยากให้เรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นเลยอะ เรารู้ว่าเราเป็นคนที่เห็นแก่ตัวนะ แต่ มันก็จำเป็นจริงๆอะ
แล้วทำไมแกไม่บอกความจริงกับแฟนแกล่ะ
เราคงไม่กล้าไปเผชิญหน้าเขาหรอก เราก็เลย จัดฉากให้พี่สาวเขา มาเห็นอะ เราอยากให้โมเขามีชีวิตที่ดีอะ ถึงแม้ว่าตราบาปมันจะตกอยู่ที่เราก็เถอะ ไม่ว่า เราจะตกนรก เราก็ยอม แต่เอาล่ะ ยังไงวันนี้ก็ ขอบคุณแกมากเลยนะที่มาช่วย
เออ
ทำไมเพื่อนฉันต้องมาเจอเรื่องอะไรแบบนี้ด้วย ไม่ได้สิ เรื่องมันต้องไม่จบแบบนี้
เอาล่ะ ในเมื่อเธอรู้ความจริงทั้งหมดแล้ว สิ่งสุดท้ายที่ฉันจะทำให้เพื่อนฉันได้ คือบอกความจริงกับเธอ
ทำไมอามต้องทำแบบนี้ด้วย ขอบใจเธอมากเลยนะ แล้วตอนนี้อามเขาอยู่ที่ไหน เธอกับเขาเจอกันครั้งสุดท้ายที่ไหน
ที่สวนสาธารณะ
อาม อาม คุณอยู่ที่ไหนอะ อาม
จนสุดท้ายนี้ อาร์ม ก็ได้จากโลกนี้ไป ถึงแม้ว่าพรหมจะไม่ได้ลิขิตให้เขาสองคนอยู่ร่วมกัน แต่พรหม ก็ได้ลิขิตให้คนคนหนึ่งเหมือนเป็นของขวัญที่ดีที่สุด ที่มอบให้พวกเขาสองคน
แม่คะ ทำไมหนูไม่เคยเห็นหน้าพ่อเลย
ถิงถิงลูก เพราะว่าตอนเนี้ย พ่อกำลังไปเรียนเวทมนต์อยู่บนดวงจันทร์ไงลูก ไว้ตอนกลางคืน เดี๋ยวพ่อก็มาหาถิงถิงไงจ๊ะ
แม่คะ แล้วพ่อกลับมาทำไมไม่ปลุกหนูเหรอคะ
เพราะว่า พ่อเขาอยากจะให้ถิงถิงนอนพักผ่อนเยอะๆ ไว้ถิงถิงอยากจะได้อะไร ถิงถิงก็บอกแม่นะ เดี๋ยวแม่เนี่ย จะโทรให้พ่อซื้อมาให้
แม่ร้องไห้ทำไมคะ
เปล่าจ้ะ พอดีว่าลมแถวนี้มันแรงอะลูก แม่ก็เลยแสบตานิดหน่อย
ไหนคะไม่เห็นมีลมเลย แม่คะหนูคิดถึงพ่อค่ะ
ความรักไม่ได้เกิดขึ้นจากพรหมที่ลิขิต แต่ความรักระหว่างสองคนนั้นเกิดขึ้นเพราะ รักกัน ของคนสองคน